ค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะอาจารย์
อืมขออาจารย์ขวัญมาด้วยมันแป๊บเดียวนะเวลา
ไหวแป๊บเดียวนะคะช่วยกันคุยมีข่าวเยอะค่ะ
คืออย่างนี้ท่านผู้ชมฮะที่คุณวิสาโรจน์อัครวงศ์เนี่ยส่งมานี่ผมต้องขอบคุณมาก เมื่อวานท่านบอกว่ามีคนไปทำสะพานเหล็กคล่อม ตรงไหนสะพานเหล็ก
ค่ะ
นะฮะคล่อมขายของอย่างนู้นอย่างนี้แต่ส่งไอ้นี่ท่านส่งมานี่เป็นเรื่องของเป็นโครงการของ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
Greenpeace หนึ่งสี่สามศูนย์ก็ดีอะเรียกร้องให้เกาะนครศรีทั้งหมดขุดลอกยกสะพานสูงเปิดประตูคลองต่อเรือไฟฟ้าติดแอร์วิ่งรอบเกาะเป็นตัวอย่างนำร่องเพื่อแก้ปัญหาจราจรและเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆก็เป็นความคิดที่ดีแต่ท่านไม่ได้พูดเมื่อวานพูดคนละเรื่องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกว่ามีไปทำคลองตรงไหนอ่ะที่เอาสะพานเหล็กเอาเอาแผ่นเหล็กไปคาบแล้วก็บนคาบคลองแล้วเอาไปขายของ
ค่ะ
ตรงนั้นน่าจะส่งภาพนั้นมาให้ผมแล้วก็น่าจะเขียนตรงนั้นว่ามันเสียหายยังไงควรจะรื้อออก
อืม
อันนี้เป็นโครงการของท่านก็ดีนะคุณวิสาโรจน์นะส่งมาใหม่ครับ
ค่ะ ที่จะร้องผ่านกทมนะคะอาจารย์
เออถ่ายรูปไอ้ที่ไม่ใช่ว่าถ่ายรูปที่คุณอยากทำโครงการเนี่ยถ่ายรูปที่มัน
เป็นปัญหา
เสียหายยังไงที่มันไปเอาสะพานเหล็กคล่อม
ค่ะ
คล่อมคลองแล้วก็ขายของที่คุณว่าตรงไหนสะพานเหล็กตรงไหนนี่ส่งมาใหม่นะคุณวิสาโรจน์นะไอ้นี่ผมส่งไปก็เป็นโครงการของคุณมันไม่เกี่ยว
ค่ะ
ที่คุณพูดเมื่อวานไม่ตรงกัน
เอาปัญหาที่เดือดร้อนจริงๆนะคะที่ส่งเข้ามานะคะอาจารย์
อ่าเอาปัญหาเดือดร้อนมา ครับ
แจ้งละกันนะคะบางทีอาจจะเข้าใจกันผิดนะคะอาจารย์ เอามีสายเข้ามานะคะเดี๋ยวรับสายทางบ้านก่อนละกันค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณอะไรคะ
พัวค่ะ
คุณพั่ว
คุณผู้จากจังหวัดไหนจ๊ะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้อยู่ที่พิษณุโลกค่ะมาทำงานกรีดลูกเต้ามากรีดยางกัน
พิษณุโลก
เรามีปัญหาอะไรครับ
จ้ะ
มีปัญหาเรื่องที่ดินค่ะ
ว่าที่ดินเป็นไงครับ
ที่ดินไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกค่ะอยู่จังหวัดชัยภูมิ
โอ้ชัยภูมิใช่ไหม
ค่ะ
ที่ดินมีนสสามโฉนดหรือสปกครับ
สปกค่ะ
เออแล้วเป็นยังไงครับ
แต่ดิฉันกับลูกเนี่ย มานานมาทำงานไปเรื่อยๆนะคะเลยก็เลยฝากญาติไว้ให้เขาทำกินรอนะคะ
อืม
ทีนี้จะกลับไปก็เลย เมื่อต้นปีนี้ก็เลยไปบอกเขาว่าจะกลับมาทำแล้วนะ
อืม
ทำที่ที่ดินนะแต่ แต่ไปแอบทราบว่าเขาแอบไปขึ้นไอ้สปกไว้แล้วค่ะ
โอ้ครับ
แล้ว ท่านจะมีอะไรแนะนำไหมคะ
คือคืออย่างนี้นะครับที่สปก.เป็นที่ของหลวง พูดภาษาบ้านเราชาวบ้านเป็นของหลวงคือของกรมป่าไม้อุทยานหรือที่สาธารณะซึ่งราชการเขาให้สปก.มาจัดให้เกษตรกรทำกิน
ค่ะ ค่ะ
ในเบื้องต้นถ้าจัดแล้วนี่ภายในสามปีไม่ทำประโยชน์เขาก็เอาคืน กรณีของ
แต่
กรณีของคุณนี่คุณมอบให้สปก.เป็นชื่อของคุณใช่ไหม
ไม่เขาดิฉันยังไม่ได้ไปลงตอนตอนที่ลงชื่อนี่เขาไม่บอกค่ะ
ก็เลยใส่ชื่อไอ้ญาติไว้แทนใช่ไหม
เขาใส่ชื่อเขาเองเลยค่ะ
โอ้อันนี้อันตรายแล้วคุณไม่ได้อยู่ไม่ได้ครอบครอง
แต่พูดเด็กทีนี้แต่พวกดิฉันเนี่ย เป็นเจ้าของที่แท้จริงค่ะ
คืออย่างนี้เมื่อคุณไม่อยู่เขาใส่ชื่อเขาเป็นเจ้าของคนทำตอนนี้ยากแล้วคุณก็มีทางเดียวก็ทำหนังสือถึงสปก.จังหวัดชัยภูมิเล่าเรื่องให้ฟังไป นะครับแล้วคุณเองก็ไม่ได้เข้าอยู่ครอบครองตรงนี้ค่อนข้างจะเสียเปรียบ
จะ ไม่ได้ ค่ะ
ค่อนข้างจะเสียเปรียบ ต้องทำหนังสือจดหมายถึงผู้ว่าชัยภูมินะ
ทีนี้ ค่ะ
ครับผม
ทีนี้ทีนี้ดิฉันน่ะคิดว่าจะไปทำแต่เขาก็ไม่ว่ายังไงนะคะพวกลูกพวกเต้าเขาก็บอกว่ามาทำเลยเขาก็บอกงี้
ขอเขาให้ทำก็เข้าไปทำดิ
แต่ จะทีนี้ จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเลยดิฉันอยากจะถามท่านนะคะ
มีปัญหาหรือไม่ถ้าเขาไม่ยอมนี่นั่นแหละปัญหาเกิดขึ้น
ค่ะ
ถ้าเขายอมก็เป็นพี่เป็นน้องกันก็ทำไปแต่โดยโดยหลักโดยหลักแล้วคุณเสียเปรียบคุณผู้
จ้าค่ะ จ้า
เสียเปรียบเพราะว่า
เพราะว่าดิฉันออกมานานค่ะ
นั่นแหละโดยกฎหมายถ้าคนไหนไม่เขาให้แล้วไม่ทำกินเขาก็ยึดคืนนะ
ค่ะ
ทีนี้ของคุณนี่เขาใส่ชื่อแต่ต้นเลยนี่
เพราะว่า ใส่แต่ต้นก็ช่วงที่ใส่นี่เขาไม่บอกเลยเขาไม่โทรมาบอกด้วย
อันนี้อันนี้ต้องไปต้องต้องไปบอกผู้ว่าไปนะ
จ้า
เขาให้ทำกินก็ดีแล้วไปขออาศัยทำกินคุยกัน
ถ้าถ้าเขายังไงเรากลับไปทำถ้าเขาให้เราก็ทำไปใช่ไหมคะ
แม่นแล้วเขาบ่ให้ก็ทำบ่ได้เนอะ
ที่นี่ที่นี่ถ้าเขา เขาไม่พูดอะไรเราก็ทำกินเฉยไปก่อนที่นี่จะให้เขาไปเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนอะไรอย่างนี้จะได้ไหมคะ
อ้าว ไปถามเขา
เขาถ้าเป็นญาติกันเขาคงจะ
ไอ้นั่นเรื่องศีล
เขาคงจะไม่พูดยากหรอกมั้งเนาะ
เออไอ้นั่นเรื่องศีลธรรมภาวนาเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะโอเคครับ
จ้า ถ้าเขาคิดถึง
โอเคนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณพัวนะอาจารย์
คือคือโดยหลักท่านท่านผู้ชมฮะ หนึ่งต้องเป็นเกษตรกร
อ่า
ยากจนไม่มีที่ทำกินแล้วก็เขาถึงจะจัดให้ตอนนี้ตอนจัดคุณพวกก็ไม่อยู่
ค่ะ ค่ะ
ญาติพี่น้องก็เป็นเกษตรกรเขาทำกินสปกเขาก็ต้องให้คนนั้น
ให้คนที่ทำกินจริงๆนะคะอาจารย์
อ่า ทีนี้ถ้าหากเขาจะเอารุ่มมารวยผ่อนผันสั้นยาวพี่น้องกันทำด้วยกันก็ก็ว่ากันไปแต่โดยหลักแล้ว
นะเป็นเงื่อนไขที่กำหนดไว้
ท่านจำไว้นะนอกจากสปกแล้วที่โฉนดนสสามนี่คนไหนครอบคนไหนมีชื่อในนั้นเนี่ยคนนั้นกฎหมายสันนิษฐานว่าเป็นของคนนั้น และคนไหนครอบครองนี่นี่ถ้ามีสู้คดีกันคนครอบครองจะได้เปรียบ
อ๋อนะคะ
นะครับ แม้กระทั่งมีโฉนดเองคุณอย่าไปไว้ใจก็ให้เขาอยู่ก็ทำว่าขออาศัยก็ให้ขออาศัยให้อยู่ชั่วคราวก็เขียนไว้ทำบันทึกให้เขาเซ็นไว้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเช่าก็ให้เขาเขียนเซ็นชื่อเช่าไว้
ค่ะอาจารย์
นะครับ
นะเอาให้ถูกต้องดีกว่าจะได้สบายใจ
อืมผม
เออนะบางทีบางคนได้ที่แล้วก็เรียกว่าไม่ใช้พื้นที่ของตัวเองอาจารย์
ไม่ของของของอย่างบางคนพี่อยู่กรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
มีอาชีพทำกินแล้วแต่ที่ตรงนั้น บางทีใส่ชื่อตัวเองก็มีนะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ไปทำเลยคนอื่นอยู่นี่อย่างนี้ทางสปก.เขาต้องการช่วยเกษตรกรยากจนไม่มีที่ทำกิน
ค่ะ
ถ้าคุณรวยแล้วมีต่างหากแล้วไม่สนใจแล้วเขาก็
คือถ้ามีอาชีพอื่นไปแล้วไม่ใช่เกษตรกรเนี่ยเขาก็อาจจะให้คนที่เป็นเกษตรกรไปทำกินแทน
ก็ตรงนี้ก็ต้องต้องพิจารณาสอบสวน
ค่ะ
นะครับเผื่อมีลูกมีเต้าเป็นเกษตรแม่ต่างๆเขาก็ดู
เพราะว่าจริงๆแล้วที่ดินสปก.เป็นเงื่อนไขพิเศษใช่ไหมคะอาจารย์ในการ
เป็นเงื่อนไขเฉพาะกฎหมายเฉพาะ
ค่ะ
จะไปทำพินัยกรรมยกให้ใครก็ไม่ได้
ค่ะ
จะไปซื้อขายจำหน่ายจ่ายโอนก็ไม่ได้
ค่ะ
ยกเว้นสมัยรัฐบาลทักษิณเนี่ยนั่นเพื่อให้มีเงินกองทุนก็ทำเป็นเงื่อนไขเป็นมติครม.ฮะเอาสปก.ไปกู้เงินได้
ค่ะ
ถ้าผิดเงื่อนไขก็ก็ยึดเป็นของสปก.
ค่ะอาจารย์
นะครับ
ก็นิดนึงนะคะในช่วงท้ายรายการนะคะอยากให้อาจารย์อาจารย์ขวัญดีกว่านานๆมานะคะมีอะไรฝากถึงแฟนรายการไหมคะอาจารย์
ค่ะ อ๋อวันนี้เหรอคะก็
วันนี้
ถ้าเรื่องฝากช่วงนี้นะคะคือรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยนะคะกำลังคิดว่ามองในมุมมองนะคะเริ่มเริ่มจะอันตรายละนะคะเลยอยากจะฝากให้นะคะทางบ้านเนี่ยนะคะคือนอกจากคลายทุกข์ประชาชนของเราเนี่ยนะคะในเรื่องของกฎหมายต่างๆแล้วนะคะอยากจะฝากในเรื่องของการทำบัญชีครัวเรือนนะคะคือเป็นลักษณะของการอย่างน้อยนะคะเราจดมาว่าเรามีรายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่นะคะเพื่อควบคุมการใช้จ่ายของเรานะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะเศรษฐกิจก็อยากจะเตือนให้ระวังกันนิดนึงนะคะข้าวของเริ่มมีราคาแพงสูงขึ้นนะคะก็อาจจะนะคะมีปัญหาตามมานะคะมีปัญหาตามมาก็เลยอยากจะฝากเรื่องนี้นะคะไหนๆก็นะคะทางเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ อันตรายค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มีข่าวทที่เจ้าหน้าที่บอกว่า
ของอาจารย์นิดนึงค่ะ
เขาถามว่าจะไปขอที่ทำกินทำที่ไหน
ค่ะ
หนึ่งอันดับแรกผู้ราชการจังหวัด แต่ถ้าจะนั่นขึ้นมาก็ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะเขาดูแลสปก.อาจจะให้สปก.จัดหรือกระทรวงมหาดไทยโดยผู้ว่าเขาอาจจะมีที่จัดให้ นะครับทำเป็นจดหมายไปลงลงทะเบียนตอบรับอย่าไป พูดขอเฉยๆทำเป็นหนังสือไป ถ้าเป็นหนังสือไปแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะได้สั่งการตรวจสอบต่างๆถ้าพูดแต่ปากไป เขาก็อาจจะไม่ดำเนินการให้นะครับอันนี้ก็หนึ่งผู้ว่าการจังหวัด เขาเป็นประธานอนุกรรมการสปก.อยู่แล้วก็อาจจะมีกระทรวงมหาดไทยอาจจะให้ที่ทำกินอะไรนี่นะครับใส่ชื่อไป
ก็เรียกว่าเขียนง่ายๆแบบที่ทางคุณวิสาโรจน์เขียนมาแบบนี้ได้ไหมคะอาจารย์
ง่ายเขียนง่ายๆเขียนที่อยู่เขียนที่ไหนบ้านเลขที่แล้วก็
เขียนด้วย
วันที่เรื่องขอที่ทำกินเรียนผู้ว่าการจังหวัด เนื่องจาก ฉันเป็นเกษตรกรยากจนไม่มีที่ทำกินว่าไปมีลูกเต้ากี่คนขณะนี้เดือดร้อนจึงขอให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้ช่วยจัดหาที่ดินให้ทำกินด้วยว่าไป
นะคะ
ขอแสดงความถือลงชื่อแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ที่อยู่ท่านไม่ต้องห่วง ไปถามเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์เขาจะรู้หมดว่ากระทรวงไหนรัฐมนตรีคนไหนใครอธิบดีผู้ว่าไหนอยู่จังหวัดไหนที่อยู่ยังไงเขาบอกให้หมด
ค่ะอาจารย์ไปถามตรงนั้นได้เลย
และลงทะเบียนตอบรับเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเราจะได้รู้ว่าเออหนังสือนี่ถึงมือแล้ว
ค่ะ นะคะ
นะครับ
วันนี้ก็เรียกว่าหมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์ ก่อนจากกันแป๊บเดียวค่ะก่อนจากกันไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีเราก่อนนะคะบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนวันนี้เราทั้งสามคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
แป๊บเดียวนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ